สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับเรา จะอยู่ใน หน่วยนะครับการเรียนรู้ที่3นะครับเรื่องวัสดุและเครื่องมือพื้นฐานนะครับ ในหัวข้อที่ 3.1 นะครับวันนี้จะเป็นลักษณะในการบรรยายนะครับหัวข้อที่ 3.1 นะครับวัสดุและเครื่องมือพื้นฐาน นะครับ เทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับหรือพัฒนาขึ้น นะครับเป็นชิ้นงานต่างๆนั้น ทุกอย่างนะครับจำเป็นต้องใช้วัสดุและอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่เหมาะสมแล้วก็ถูกกับงานนะครับ เพื่อให้เทคโนโลยีนั้น นะครับสามารถแก้ปัญหาหรือช่วยอำนวยความสะดวกได้ตามต้องการนะครับ นักเรียนจึงจำเป็นต้องศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับวัสดุนะครับสมบัติของวัสดุและก็อุปกรณ์ รวมทั้งเครื่องมือพื้นฐานต่างๆ การใช้งานเครื่องมือพื้นฐานประเภทต่างๆให้ได้นะครับสามารถเลือกใช้งานได้อย่างเหมาะสม นะครับความสามารถในการเลือกรายการใช้วัสดุและเครื่องมือต่างๆนอกจากจะช่วยลดเวลาในการสร้างชิ้นงานแล้วนะครับก็ยังจะช่วยให้ ได้ชิ้นงานที่ตรงกับความต้องการด้วยนะครับแล้วก็ต้องมีความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือ นะครับและใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่านะครับแล้วก็ในเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องมือการเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับให้ถูกต้องแล้วก็ให้มีความปลอดภัยนะครับนักเรียนมาดูตัวอย่างนะครับ จากรูปนะครับ อันแรกครับก็จะเป็นในเรื่องของเวลานะครับเวลานะครับจังหวะหรือว่าโอกาสนะครับก็ให้ถูกเวลาแล้วก็ถูกกาลเทศะ ด้วยนะครับก็จะทำให้งานของเราที่ทำนะครับบรรลุความสำเร็จ ได้ตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับอันที่2นะครับก็จะเป็นในรูปของ reuse นะครับแล้วก็ reduce นะครับแล้วก็ recycle นะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ reuse ครับก็คือจากความหมายเนี่ยก็คือเป็นการใช้ซ้ำนะครับหรือการนำกลับมาใช้ใหม่นั่นเองนะครับซึ่งจะ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับนำกลับมา ใช้ใหม่นะครับ2ก็คือ reduce นะครับก็คือเป็นการลดนะครับหรือการทำให้น้อยลง นะครับ3 recycle นะครับก็ รีไซเคิลหรือการทำให้นำมาใช้ประโยชน์ได้อีก นะครับ ก็คือการนำกลับ มาใช้ใหม่เพื่อใช้ประโยชน์ได้อีกได้หลากหลายนะครับ ตามชิ้นงานหรือว่าตามงานที่เราทำ นะครับ เป็นวัสดุที่หาง่ายแล้วก็วัสดุที่สามารถนำมาใช้ใหม่ได้นะครับ รูปที่3นะครับจะเป็น safety first นะครับ ก็คือในเรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อน นะครับ ตัวนี้จะเป็นหลักการที่ไม่ว่าจะทำการใดๆนะครับ หรือว่าเราทำกิจกรรมหรือทำโครงงานต่างๆนะครับ ตรงนี้โครงงานนักเรียนก็ได้ทำมาแล้วนะครับ ให้ยึดหลักความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอ นะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับ การมีความรู้เกี่ยวกับวัสดุนะครับ สมบัติของวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือนะครับ ก็จะช่วยลดเวลาในการสร้างชิ้นงานที่ครูได้กล่าว ไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับ ทำให้ได้ชิ้นงานตรงตามความต้องการนะครับ เกี่ยวกับเวลานะครับ มีความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือ นะครับ ก็ต้องมีการ safety first ด้วยนะครับ แล้วก็การใช้ทรัพยากร อย่างมีคุณค่า นะครับ ในเรื่องของ reuse reduce แล้วก็ recycle นะครับ ต่อมานะครับดูรูปนะครับ รูปที่1น่าจะเป็นในเรื่องของรูปของเขากวางนะครับ ก็คือเขากวางนะครับ ก็คือสิ่งที่ งอกออกมาจากหัวสัตว์จำพวกกวางนะครับ เช่นอย่างยกตัวอย่างเช่นเขากวางอ่อนนะครับถ้าเป็นชาวจีนนะครับ ก็จะนิยมนำเขากวางมาบดทำยานะครับสรรพคุณก็จะมีในเรื่องของการบำรุงสายตานะครับ การได้ยินนะครับ ลดความเครียด เกี่ยวกับโรคโลหิตจางด้วยนะครับ ความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์ของสตรี แล้วก็บำรุงผิวพรรณ นะครับ รูปที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของหนังสัตว์ นะครับ หนังสัตว์นะครับก็อาจจะแบ่งเป็นในเรื่องของหนังแท้แล้วก็หนังเทียมนะครับ ในส่วนของหนังแท้นะครับก็จะเช่นนะครับหนังวัวนะครับ หนังจระเข้นะครับ หนังหมูหรือว่าหนังปลากระเบนนะครับ หรือจากสัตว์ป่าอื่นๆเป็นต้นนะครับ ซึ่งในส่วนของประโยชน์นะครับ เราก็สามารถ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือ 1 ก็คือเป็นหนังดิบ 2 ก็คือหนังฟอกนะครับ ในส่วนของหนังดิบนะครับ ก็จะได้จากสัตว์ที่ตายแล้ว นะครับนำมาทำประโยชน์โดยตรง เช่น ทำหนังกองนะครับ หรือว่าหนังตะลุงนะครับ เป็นต้น อันที่2ก็จะเป็นในส่วนของหนังฟอกนะครับ เป็นหนังดิบที่ผ่านการฟอกแบบต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้หนังที่เราได้มาเนี่ยเน่าเปื่อยนะครับ มีความอ่อนนุ่ม มีความเรียบ มีความสม่ำเสมอนะครับ สีสันสวยงาม มีความหนาตามต้องการด้วย นะครับ ต่อไปในส่วนของหนังเทียมนะครับ หนังเทียมหรือหนังสังเคราะห์เนี่ยนะครับ ก็จะมาจากสารสังเคราะห์นะครับที่ถูกนำมาทำให้มีลักษณะคล้ายหนังแท้ ก็จะแบ่งเป็น2ชนิดได้แก่หนังเทียมประเภทเลียนแบบหนังแท้นะครับ แล้วก็2ก็จะเป็นหนังเทียมประเภททดแทนหนังแท้เป็นต้นนะครับ รูปที่3นะครับ รูปที่3ก็จะเป็น ดินหินทรายนะครับ ก็จะเป็นถ้าเราพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะครับที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่มีประโยชน์และมีความสำคัญต่อการ ดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ สัตว์พืชนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับ ล้วนได้รับประโยชน์นะครับ จาก ดินหินทรายพวกนี้นะครับ ถ้าในบ้านเราเนี่ยก็คือ ในทุกประเทศนะครับ ก็จะใช้ในการในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างนะครับ บ้านเรือนทำฐานบ้านนะครับ ในการ เป็นส่วนผสมของวัสดุต่างๆนะครับ เพื่อให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น นะครับ ต่อมารูปที่4นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเหล็กนะครับ เหล็กก็จะเป็นแร่ธาตุที่มีบทบาทกับการนำมาใช้งานในชีวิตประจำวันมากที่สุดนะครับ และเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย นะครับ โดยเหล็กนะครับจะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือในเรื่องของเหล็กไอรอนนะครับ แล้วก็เหล็กกล้าสตีล นะครับ เหล็กนี้ก็ถ้ามาทำบ้านเรือนคือเราก็จะเห็นในเรื่องของโครงสร้างของหลังคานะครับ ก็จะทดแทนในเรื่องไม้นะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยบางทีถ้านานๆไปมันก็จะเกิดในเรื่องของการก่อนของไม้นะครับ การผุของไม้ แต่ถ้าเราใช้เหล็กเนี่ยก็จะลดในเรื่องของ การ ทำลายธรรมชาติอะไรต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็จะคงทนด้วย รับน้ำหนักได้ดีด้วยนะครับ เป็นต้นนะครับ รูปที่5นะครับ รูปที่5ก็จะเป็นในเรื่องของเซรามิกนะครับ เซรามิกนะครับ สิ่งที่เกิดจากการนำเอาสารอนินทรีย์นะครับ ที่เป็นโลหะนะครับ ก็จะได้แก่สารจำพวกแร่หินหรือดินนะครับ ที่เกิดอยู่ตามธรรมชาติมาใช้เป็น วัตถุดิบหลักนะครับนำมาผ่านกรรมวิธีการผลิตนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญจะต้องผ่านกระบวนการความร้อนนะครับ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความแข็งแรง หรือผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำเอา ไปใช้งานได้ดีนะครับ ประเภทของวัสดุนะครับ จากธรรมชาตินะครับ ที่ครูกล่าวมานะครับ ก็คือ ในเรื่องหินดินทรายนะครับ เขาสัตว์หนังสัตว์ใบไม้นำมาสร้างสิ่งของเครื่องใช้ได้ นะครับ ก็จะปลอดภัยในเรื่องของสารเคมีด้วยนะครับ ถ้าเราเอามาในเรื่องของอาหารนะครับ ห่อหุ้มอาหารต่างๆนะครับ หัวข้อถัดไปก็จะเป็นในส่วนของที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสังเคราะห์เช่นโลหะ ไม้เซรามิกนะครับ คอมโพสิต แล้วก็วัสดุสมัยใหม่ ที่เป็นในเรื่องของการแปรรูปแล้วก็ไม่แปรรูปด้วยนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็จะเป็นสมบัติของวัสดุนะครับ รูปแรกนะครับ รูปที่ 1 ก็จะเป็นในเรื่องของยางนะครับ ยางก็จะเป็นในเรื่องของยางธรรมชาติ แล้วก็ยางสังเคราะห์ ยางธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นยางที่มาจากต้น ยางพาราโดยตรงนะครับ ไม่ผ่านกรรมวิธีการใดๆนะครับ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของยางสังเคราะห์นะครับ ก็คือยางวิทยาศาสตร์ เป็นยางที่มนุษย์ผสมขึ้นมาเอง นะครับ อย่างเช่นยางรถยนต์นะครับ เราก็จะเห็นคุณสมบัติของยางรถยนต์ก็คืออะไรครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการยึดเกาะถนนนะครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ดี นะครับ เสริมสร้างความปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับรูปที่2นะครับจะเป็นในเรื่องของสปริงนะครับ ขดสปริง เป็นขดลวดนะครับที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดต่างๆนะครับ ขดเป็นวงรูปทรงกระบอก โดยทั่วไปนะครับ ก็จะหมายถึงการยืดหดยุบหรือขยายตัวของอุปกรณ์ ก็จะเรียกว่าสปริงนะครับ ประโยชน์นะครับก็จะมีประโยชน์ต่อกลไกประดิษฐ์นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สปริงนะครับเชื่อมโยงกับสิ่งประดิษฐ์มนุษย์กระทำขึ้นในทุกหนทุกแห่ง นะครับ เช่นนะครับครูยกตัวอย่างนะครับ เช่นเตียงนอนนะครับ และเฟอร์นิเจอร์ที่เราใช้อยู่ ใช้งานอยู่ ทุกบ้าน ทุกหลังนะครับ ก็คือใต้เบาะนะครับ ลึกลงไปก็จะประกอบไปด้วยสปริงจำนวนมากนั่นเองนะครับ รูปที่3นะครับก็จะเป็นสะพาน เช่นนะครับสะพานแขวนนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ตอหม้อหลายเสาใช่ไหมครับสะพานแขวนก็คือใช้ตอหม้อใหญ่แค่ตรงกลางสะพาน เท่านั้นเองนะครับ สะพานแขวนก็คือเป็นสะพานที่ ขึงนะครับขึงสลิงเอาไว้นะครับประโยชน์ที่ตามมาก็คือพอ นะครับพอไม่ค่อยมีตอหม้อนะครับ ก็จะทำให้ ทางน้ำกว้างใช่ไหมครับเมื่อเรือแล่นก็จะผ่านได้สะดวกขึ้น นะครับ ทำให้การคมนาคมทางน้ำเนี่ยสะดวกขึ้นนะครับ รูปที่ 4 ก็จะเป็นสายเคเบิลนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ฉนวนหุ้มสายเคเบิล นะครับ เป็นอุปกรณ์ช่วย เป็นเกราะหุ้มป้องกัน นะครับลวดและสายเคเบิลต่างๆ ให้มีความปลอดภัยขึ้น ทนต่อความร้อนนะครับ แล้วก็ทนต่อแรงกดทับด้วย ไม่ติดไฟ นะครับ ไม่เปื่อยง่าย จึงนะครับช่วยป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วไหลนะครับ และลดอัตราการเกิดไฟไหม้ได้เป็นอย่างดีด้วย นะครับ สมบัติของวัสดุนะครับ สภาพยืดหยุ่นนะครับ เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้เมื่อมีแรงกระทำ และจะกลับคืนสู่รูปร่างเดิมนะครับ เมื่อหยุดออกแรงกระทำเช่นการสร้างสะพานนะครับ ยางลบสปริงแล้วก็สายเคเบิลนะครับ ตามที่ครูได้กล่าวมา นะครับ รูปอีก2รูปนะครับจะเกี่ยวกับเรื่องความแข็งแรงนะครับความสามารถในการรับน้ำหนักหรือแรงกดทับ นะครับวัสดุคงสภาพไม่แตกหัก นะครับวัสดุที่รับน้ำหนักได้มากเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงมากกว่าวัสดุที่รับน้ำหนักได้น้อยนั่นเองนะครับก็จะเป็นหลักการง่ายๆนะครับ ต่อมาในเรื่องของการนำความร้อนนะครับก็จะมีรูปนะครับมีรูปให้ดู2รูปนะครับก็จะเป็นการถ่ายเทความร้อนภายในวัตถุนะครับหรือระหว่างวัตถุที่สัมผัสกัน ครับพลังงานความร้อนเคลื่อนที่จากอุณหภูมิสูงไปยังอุณหภูมิต่ำ นะครับสมบัติตัวนำความร้อนนะครับความร้อนผ่านได้ดีก็จะมีในเรื่องของเหล็กอลูมิเนียมแล้วก็ทองเหลืองนะครับ การนำความร้อนเนี่ยถ้าเราดูนะครับอันดับ1เนี่ยก็นำความร้อนได้ดีก็จะเป็นในเรื่องของทองแดงนะครับอันดับ2ก็จะเป็นอลูมิเนียมแล้วก็อันดับ3ก็จะเป็นในเรื่องเหล็กนะครับ ต่อไปจะเป็นสมบัติตัวนำความร้อนนะครับความร้อนผ่านได้ไม่ดีนะครับเป็นชนวน ความร้อนนะครับก็จะเป็นในเรื่องของไม้แล้วก็พลาสติกผ้า นะครับถ้านักเรียนสังเกตนะครับก็ในเรื่องของถ้าเทียนเนี่ยเทียนบนนะครับบนแท่งวัสดุใด หลอมเหลวก่อนแสดงว่า วัตถุนั้น นะครับร้อนเร็วกว่าแท่งอื่นนั่นเองนะครับ ในหัวข้อนะครับที่ 3.1 วัสดุและเครื่องมือช่างเครื่องมือพื้นฐานนะครับครูก็ขอบรรยายไว้เท่านี้นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ ศึกษาในวิดีโอสื่อการเรียนรู้ที่ครูได้บรรยายไปนะครับทบทวน อยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อสร้าง องค์ความรู้ไว้นะครับนั่นเองนะครับก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ